2 6.
526 เลขที่ออก 526 526 นับหนึ่ง 526 นับสอง มีแล้วรีบมาเลยนะคะ รีบมา รีบมา เป็นได้รางวัลจากทหารต้องกระชับขับ ต้องขยันขันแข็ง แล้วก็ต้อง
ใจจะช้ำเท่าไรคงไม่ไป เพราะฉันเป็นคนหัวใจปลาดาว ปาดาปาดาปาปาดาปลาดาว ปาดาปาดาปา
สี่ สาม สอง หนึ่ง